จ้าวฝูตอนที่ 184 ราชาและจักรพรรดิโบราณ เจ้า ข้าไม่ชอบมันยิ่งกว่ากลิ่นอายของปีศาจซะอีกนะ คำพูดของสามสาวภูตดอกไม้นั้นทำให้ฉู่เทียนนึกย้อนกลับไปถึงกลิ่นอายของเด็กคนนี้ และมองไปที่เขาเพื่อรอให้เขาตื่นขึ้นมา ซึ่งในเวลาเดียวกัน อสูรนภาก็ไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่ เมื่อได้ยินคำพูดของภูตดอกไม้ทั้งสาม เพราะมันหมายถึงตัวของมันเองดังนั้นมันจึงเค้นเสียงออกมาด้วยความเยือกเย็น เพื่อทำให้ภูตดอกไม้ทั้งสามหวาดกลัว หลังจากที่จ้าวฝูได้ย้ำความมั่นใจให้กับพวกเธออีกครั้ง ภูตดอกไม้ทั้งสามจึงได้ใจเย็นลง และกลับมาที่ข้างกายของจ้าวฝูต่อ จากนั้นเวลาจึงค่อยๆผ่านไป ในไม่ช้า ท้องฟ้าก็มืดลง ดวงจันทร์สว่างจ้าอยู่บนท้องฟ้า จ้าวฝูก็ทำการจุดไฟขึ้น ในขณะที่ย่างกระต่าย 2-3 ตัวโดยมีภูตดอกไม้ทั้งสามอิงแอบอยู่ในเสื้อของจ้าวฝู จากนั้นไม่นาน พวกเธอทั้งสามก็หลับไป จ้าวฝูได้นั่งอยู่ข้างกองไฟ และกำลังจะเริ่มกินกระต่าย แต่ในขณะนั้นเอง เขาก็พบว่าเด็กชายผู้นั้นได้ตื่นขึ้นมาแล้ว สหายผู้นี้เนี่ย ฟื้นตัวไวมาก เขาได้รับบาดเจ็บสาหัสมาก่อนหน้านี้ แต่ในเวลานี้หลังจากที่ตื่นมา เขาดูเหมือนไม่ค่อยเป็นอะไรเลยนี่เป็นเพราะว่ายารักษาที่จ้าวฝูมอบให้แก่เขากระมัง บวกกับชุดเซ็ตสังหารและความทนทานของตัวเขาเองด้วย หลังจากที่ตื่นขึ้นมาแล้ว เด็กชายผู้นั้นก็ต้องการจะหลบหนี แต่เมื่อสังเกตมาเห็นสายตาของจ้าวฝู เขาก็ได้คลานกับพื้นและกดหัวลงดิน มองดูจ้าวฝูราวกับสัตว์ป่าที่กำลังแสดงการยอมและสยบออกมา ในตอนนั้นจ้าวฝูก็ได้รับการแจ้งเตือนจากระบบที่บอกว่าเด็กคนนี้ได้ยอมจำนนต่อเขาแล้ว จึงทำให้จ้าวฝูสามารถมองเห็นค่าสถานะของเด็กชายผู้นี้ สถานะไม่มีชื่อ เกรด SSS สมญานาม ไม่มี อาชีพ ไม่มี คะแนนความสำเร็จ สามัญชน 0/200 เผ่าพันธุ์ มนุษย์ ปีศาจแห่งบาป อายุ 8 เต็ม 500 ความภักดี 60 ค่าสถานะ Strength 10 Int 10 Con 10 AGI 10 การบ่มเพาะ ระยะที่ 0 เคล็ดวิชาการบ่มเพาะ ไม่มี ทักษะ ไม่มี อุปกรณ์สวมใส่ หนังสัตว์ เฮ้ เด็กผู้ชายคนนี้ไม่มีชื่อหรอ แต่สิ่งที่สร้างความตกตะลึงให้กับจ้าวฝูเป็นอย่างมากนั้นก็คือ เขาเป็นถึงระดับ SSS ยิ่งไปกว่านั้น นอกจากเผ่าพันธุ์ที่เป็นมนุษย์ของเขาแล้ว ยังมีปีศาจแห่งบาปอยู่ข้างหลังด้วย ปีศาจแห่งบาปคืออะไรกันนะ ซึ่งจ้าวฝูก็ไม่ค่อยมั่นใจเรื่องสิ่งมีชีวิตหรือว่าเผ่าพันธุ์อะไรนัก แต่สิ่งที่เขาแน่ใจที่สุดก็คือ มันต้องเป็นสิ่งที่ทรงพลังมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งในแง่ของอายุขัย เพราะถึงอย่างไรอายุขัยของเด็กผู้นี้ก็มีด้วยกันถึง500ปี ซึ่งตอนนี้เขาอายุเพียง8ปีเท่านั้น แม้แต่ราชวงศ์เองก็ยังมักจะอยู่ได้ไม่นานเท่านั้น และนี่ก็คืออายุขัยพื้นฐานของเด็กชายผู้นี้เท่านั้น เมื่อเขาแข็งแกร่งขึ้นมาแล้วก็อายุขัยของเขาก็จะเพิ่มขึ้นด้วย ในแง่นี้แม้แต่สายเลือดแห่งราชวงศ์ระดับที่9ของจ้าวฝูก็ไม่อาจเทียบกับสายเลือดของเด็กผู้นี้ได้เลย แต่ถึงอย่างไรสายเลือดแห่งราชวงศ์ของจ้าวฝูก็ไม่ได้เพิ่มอายุขัยของเขาเลย มันเพิ่มแค่เพียงแต่พลังของเขาเท่านั้น บางทีนี่อาจจะเป็นเพราะว่าราชาและจักรพรรดิโบราณนั้นไม่เคยมีช่วงชีวิตที่ยาวนานนักก็เป็นได้ โครก ทันใดนั้นท้องของเด็กผู้ชายก็เริ่มส่งเสียงร้องออกมา ซึ่งขัดจังหวะความคิดของจ้าวฝูทันที จ้าวฝูก็ยิ้มและชี้ไปที่กระต่ายที่ย่างอยู่ พร้อมกับกล่าวว่า เจ้ากินได้ ถึงแม้ว่าเด็กผู้ชายจะไม่เข้าใจสิ่งที่จ้าวฝูพูด แต่เนื่องจากการตีความคิดและเจตนาของจ้าวฝูโดยระบบแล้ว เขาจึงเข้าใจความหมายโดยทั่วไปของสิ่งที่จ้าวฝูกำลังพยายามถ่ายทอดออกมาได้ เขาได้รีบคว้าไปที่กระต่ายย่าง และไม่สนใจว่ามันจะร้อนหรือไม่ เขาเริ่มกินมันบนพื้นเหมือนกับสัตว์ป่า จ้าวฝูก็เดาว่า เด็กผู้ชายคนนี้ไม่เคยอาศัยอยู่กับมนุษย์คนอื่นมาก่อน และไม่รู้วิธีการทำตัวเหมือนกับมนุษย์ ภาษาของมนุษย์เองเขาก็ไม่เข้าใจ เขาดูเหมือนจะเป็นเหมือนกับสัตว์ป่าที่แท้จริงมากกว่า ซึ่งจ้าวฝูก็ไม่สามารถคาดเดาถึงเบื้องหลังของชายผู้นี้ได้ แต่เขาสามารถจินตนาการถึงประสบการณ์ของเด็กผู้นี้ได้เป็นอย่างดี เด็กผู้นี้นั้นจะเป็นเหมือนกับสัตว์ป่ามาตั้งแต่เขาถือกำเนิด ไม่ว่าจะเป็นการนั่งหรือกิน แต่จากวันนี้เป็นต้นไป เจ้าคือมนุษย์ จ้าวฝูได้พูดในขณะที่เขามองไปที่ตัวเด็กผู้ชาย ซึ่งกำลังกลืนกินกระต่ายอยู่บนพื้น เมื่อได้ยินเช่นนั้น เด็กผู้ชายก็เงยหน้าขึ้นและมองดูอย่างสับสน เขาไม่เคยเข้าใจว่าคำพูดของจ้าวฝูนั้นหมายความว่ายังไง จ้าวฝูก็อธิบายให้เขาฟังถึงสิ่งที่ตัวเองต้องการ ด้วยความอดทนและตั้งใจ หลังจากที่เด็กผู้ชายได้เลียนแบบวิธีการที่จ้าวฝูนั่ง แล้วก็นั่งลงด้วยความอึดอัด เขาก็เริ่มใช้มือเพื่อกินต่อ ต่อจากนั้นกระต่ายที่เหลืออยู่ทั้งหมดก็ตกไปอยู่ในท้องของเด็กผู้ชาย หลังจากที่กินเสร็จแล้ว สายตาของเด็กผู้ชายก็จดจ้องไปที่ชุดเซตสังหาร และได้หยิบมันขึ้นมา ใช่แล้ว เด็กผู้ชายคนนี้ดูจะชอบมันมากๆ เด็กผู้ชายไม่รู้จักวิธีการพูด แต่ความหมายของเขาก็คือ เขาชอบเจ้าสิ่งนี้มากๆ เนื่องจากชุดเซตสังหารก็ดูไร้ยางอาย ได้เลือกเจ้านายของมันด้วยตนเองแล้ว ซึ่งก็เป็นเด็กผู้ชายคนนี้ อีกอย่างเด็กผู้ชายคนนี้ก็ชอบมันมากๆด้วย จ้าวฝูจึงทำได้แค่พยักหน้า และบอกว่า นับแต่นี้ไปมันเป็นของเจ้า เด็กผู้ชายคนนั้นก็กอดมันไว้ด้วยความตื่นเต้นในขณะที่กลิ้งไปมากับพื้นอย่างมีความสุข แน่นอนว่าหลังจากนี้ไปจ้าวฝูต้องการจะพาเด็กน้อยคนนี้ไปด้วยเพราะเพียงแค่ระดับ SSS ของเขาอย่างเดียวก็เป็นสิ่งที่จ้าวฝูไม่อาจต้านทานได้แล้วแล้วนับประสาอะไรกับสายเลือดปีศาจแห่งบาปของเด็กน้อยผู้นี้ด้วยล่ะ ซึ่งแน่นอนว่ามันน่าสนใจเป็นอย่างมาก แต่ถึงอย่างนั้นจ้าวฝูก็ต้องสอนวิธีการเป็นมนุษย์ให้กับเด็กผู้นี้ก่อนเพราะความสัมพันธ์ระหว่างเด็กคนนี้กับชุดเซตสังหารและความจริงที่ว่าเด็กคนนี้ไม่มีชื่อจ้าวฝูจึงได้ตัดสินใจตั้งชื่อเขาว่าชาน้อยอีกอย่างเด็กคนนี้ก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรมากนักเรื่องชื่อซึ่งเขาก็ไม่มีความเห็นใดๆจึงยอมรับชื่อนี้ไว้ด้วยและดูจะมีความสุขกับมันมาก ต่อจากนั้นจ้าวฝูก็เริ่มสอนเขาถึงพื้นฐานในการเป็นมนุษย์ โดยเช้าวันรุ่งขึ้นอากาศที่ค่อนข้างสดใส พระอาทิตย์ก็เพิ่งขึ้นมามีน้ำค้างส่องประกายระยิบระยับบนใบหญ้าสีเขียวในขณะที่จ้าวฝูและชาน้อยได้เดินทางต่อไปด้วยกันพร้อมกันนั้นยังมีภูตดอกไม้ทั้งสามที่ไร้ซึ่งความกังวลใดๆบินไปรอบๆจ้าวฝูอย่างมีความสุขด้วย เมื่อตกกลางคืนชาน้อยก็ได้อาบน้ำและเอาเสื้อผ้าของจ้าวฝูมาใส่ โดยพวกเขาได้ห่อชุดเซตสังหารไว้ด้วยซึ่งในตอนนี้ชาน้อยได้แบกมันไว้บนแผ่นหลังของเขาและเนื่องจากเสื้อผ้าของจ้าวฝูนั้นก็ใหญ่เกินไปสำหรับชาน้อยเขาจึงได้ผูกมันไว้ซึ่งทำให้ดูแปลกตาเป็นอย่างมาก ถึงแม้ว่ารูปลักษณ์ของเขานั้นจะค่อนข้างน่ากลัวแต่ตอนนี้ชาน้อยก็ดูคล้ายกับมนุษย์มากกว่าสัตว์ป่าแล้วความสามารถในการเรียนรู้ของชาน้อยนั้นค่อนข้างน่าทึ่งเลยทีเดียวเขาเรียนรู้วิธีการเดินได้แล้วซึ่งไม่เคลื่อนไหวด้วยการคลานเหมือนกับสัตว์ป่าอีกต่อไปแล้วแน่นอนว่าเขายังเดินได้อย่างไม่เต็มที่ดูเหมือนราวกับเด็กที่เพิ่งหัดเดินในขณะที่เดินตามจ้าวฝูก็เซไปเซมาอีกอย่างเพื่อที่จะกระตุ้นชาน้อยและให้ความสนใจกับเขาจ้าวฝูก็ไม่ได้เดินเร็วเกินไป ในเวลาเดียวกันนั้นจ้าวฝูก็ได้พบเข้ากับสัตว์ป่ากว่า10ตัวที่มาจากลำธารที่ดูเหมือนว่าพวกมันจะเป็นลาพวกมันมีขนสีเทามีแผงคอสีขาวเมื่อเห็นเช่นนี้จ้าวฝูก็รู้สึกโล่งใจ ในที่สุดพวกเขาก็ได้พบกับสัตว์ขี่แล้วซึ่งพวกเขาที่เดินทางมาตลอดเวลาถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้ช้ามากแต่ว่ามันก็เหนื่อยอยู่พอสมควร ในตอนนั้นจ้าวฝูได้บอกให้ชาน้อยรออยู่ที่ด้านข้างในขณะที่เขาหยิบเชือกออกมา2เส้นและทำเป็นบ่วงเขาลอบเข้าไปจับพวกมันและพบว่าสิ่งมีชีวิตเหล่านี้ถูกเรียกว่าสัตว์อสูรศิลาสีเทาโดยการใช้อาชีพนักฆ่าของจ้าวฝูทำให้เขาสามารถเข้าถึงตัวพวกมันได้โดยที่ไม่ถูกตรวจพบเลยในเวลานั้นจ้าวฝูก็โยนบ่วงทั้งสองอันออกไปและจับสัตว์อสูรสีเทา2ตัวมาได้อย่างง่ายดายสำหรับสัตว์อสูรศิลาสีเทาตัวอื่นๆก็ตกใจเป็นอย่างมากและวิ่งหนีไปในทันที แต่ทั้งสองตัวที่จ้าวฝูจับได้นั้น มันไม่สามารถหนีไปไหนได้ หลังจากที่จ้าวฝูเข้าไปใกล้มันแล้ว เขาก็ใช้ทักษะฝึกสัตว์เพื่อปราบพวกมัน เมื่อขึ้นขี่ไปบนหลังของพวกมันแล้ว จ้าวฝูก็พบว่าความเร็วของพวกมันเนี่ยใช้ได้เลยทีเดียว ในตอนนั้นจ้าวฝูได้ขี่มันไว้หนึ่งตัว และเก็บอีกตัวไว้ในแหวนจิตวิญญาณสัตว์เลี้ยง ซึ่งเป็นแหวนสำหรับใช้เก็บสิ่งมีชีวิตโดยเฉพาะ หลังจากนั้นพวกเขาก็ออกเดินทางต่อ โดยตัวของจ้าวฝูนั้นได้นั่งอยู่บนสัตว์ขี่ ส่วนชาน้อยยังคงฝึกเดินต่อไป ถ้าจ้าวฝูรู้ว่าเรื่องจะเป็นแบบนี้แล้วก็ เขาคงจะเอาดำน้อยมาด้วย เพราะด้วยความเร็วของดำน้อยแล้วนั้น เขาคงจะไปถึงนครเก้าตะวันได้ภายใน2 สัปดาห์ ทำให้หลังจากนี้เป็นต้นไป จ้าวฝูได้ตัดสินใจว่า เขาจะนำดำน้อยไปกับเขาด้วยทุกที่ในอนาคตอย่างแน่นอน หลังจากนั้นจ้าวฝูและชาน้อยก็ได้เดินทางผ่านหุบเขาเล็กๆไป โดยในเวลานั้นเองก็มีพวกโจรหน้าตาชั่วร้ายกำลังถือกระบี่ใหญ่นับ10 คน กระโดดออกมาและหยุดพวกเขาเอาไว้